สืบนครบาลรวบเครือข่ายยาเสพติด อุ้ยลาย พร้อมลูกน้องคนสนิท ตรวจยึดเฮโรอีน สามสิบเจ็ด กิโลกรัม ไอซ์ หนึ่ง กิโลกรัม เคตามีน หนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ด กรัม พลตำรวจตรีธีรเดช ธรรมสุธี ผู้บังคับการสืบสวนนครบาล ร่วมกันจับกุมผู้ต้องหาสองราย รายแรกคือนายพีรพงศ์หรือว่าอุ้ย เหล่าเคน อายุ ยี่สิบแปด ปี รายที่สองคือนายนิติธรหรือว่าแบงค์ ปราบปัญญา อายุ ยี่สิบเจ็ด ปี พร้อมของกลางยาเสพติด เฮโรอีน ไอซ์ ยาเสพติดประเภทที่สอง คีตามีน และยังมียาเสพติดประเภทที่หนึ่ง เป็นเมทแอมเฟตามีน หรือว่าแฮปปี้วอเตอร์ ชนิดแบบผงบรรจุอยู่ในซองสีดำลายการ์ตูนจำนวน สี่ ซอง น้ำหนักรวมประมาณ เจ็ดสิบแปด กรัม มีของกลางเป็นโทรศัพท์มือถือและรถยนต์ยี่ห้อโตโยต้ารุ่น วีออส สีเขียวอีกหนึ่งคัน โดยจับกุมตัวได้ที่อำเภอบางบัวทองจังหวัดนนทบุรี พฤติการของผู้ต้องหารายนี้ก่อนถูกจับกุม
ชื่ออะไร เดี๋ยวนะ
ผู้ต้องหาในคดีนี้
ชื่ออะไรครับ ชื่อโต้งนะ
ถูกตำรวจจับกุมและสืบสวนขยายผลจากกลุ่มผู้ค้ายาเสพติด
โต้งไปไหนมา
ซึ่งอยู่ในพื้นที่กรุงเทพมหานครและปริมณฑล
โต้งไปเอาของมาใช่ไหม รับสารภาพพี่ รับหรือไม่รับ
กระทั่งทราบว่ามีผู้ลักลอบจำหน่ายยาเสพติดที่ชื่อว่า
ฮะ รับไหม
นายอุ้ยอายุยี่สิบแปดปี
ว่าไปเอาของมา ไปเอามาจากไหนครับ
อีกรายคือนายพีรพงษ์ใช้รถยนต์ยี่ห้อโตโยต้ารุ่นวีออสสีเขียวติดป้ายทะเบียนกรุงเทพมหานคร
สุพรรณบุรีเนาะ
อันนี้ให้นะ
เคลื่อนตัวออกจากจังหวัดนนทบุรีมุ่งหน้าสู่จังหวัดสุพรรณบุรี
เอาถ่ายมุมกว้างหน่อยถ่ายมุมกว้าง
อันนี้คืออะไร
จึงได้มีการรายงานให้ผู้บังคับบัญชาทราบและเฝ้าสังเกตการณ์จนกระทั่งติดตามจับกุมตัวทั้งสองรายได้
มึงเอาอะไรมาเอาอะไรมา น่าจะเป็นเฮโรอีน
โดยในชั้นจับกุมผู้ถูกจับกุมทั้งสองรายพบว่าของกลางทั้งหมดเป็นของกลางยาเสพติดที่ทั้งคู่รับมาจากจังหวัด
เดี๋ยวอะไร ถ่ายถ่ายถ่าย แกะมา
น่าเป็นเฮโรอีน
สุพรรณบุรี
เฮโรอีนแกะเลยเนี่ย
เฮโรอีน
จากนั้นจะมีการส่งต่อให้กับลูกค้า
อ่าเฮโรอีน
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด
ตำรวจจึงนำตัวผู้ถูกจับกุมทั้งสองรายไปที่กองบังคับการ
ประมาณสิบ
อ่า
สืบสวนนครบาล
สามจุด
สามจุดหกประมาณนั้นครับ
พลตำรวจตรีธีรเดชธรรมสุธีผู้บังคับการสืบสวนนครบาลกล่าวว่า
อ่าห่อหนึ่งมีสิบแท่ง อ่าแล้วไทย
ยาเสพติดถือว่าเป็นปัญหาหลักของประเทศก่อ
อ่าถ่ายแพ็กเกจ
อันนี้เฮโรอีนชัวร์ครับ
ให้เกิดปัญหาอาชญากรรม
เฮโรอีน
ไอสิงโตเหยียบลูกๆเนี่ย
ในชุมชนเป็นบ่อให้เกิดสังคมถูก
เดี๋ยวค่อยไปชั่ง
อันนี้ของเรานะ
ทำลาย ทำลายเยาวชนอันเป็นกำลังสำคัญในการพัฒนาชุมชนและสังคม
เรารับมาใช่ไหมเราเป็นคนไปยกมา นะตามนั้น
จึงขอให้ทุกคนช่วยกันเป็นหูเป็นตา
อ่าสุพรรณใช่ไหม อ่าโอเค
อย่ายอมให้ยาเสพติด
ต้องบอกก่อนว่าตำรวจเปิดพร้อมเรานะ
เข้ามาแพร่ระบาดในชุมชนใครที่เสพหรือค้า
หลังรถเนี่ย ไม่มีการตรวจก่อนนะ
ขอให้เลิกหยุดการกระทำ เจ้าหน้าที่สืบสวนนครบาลจะดำเนินการจับกุมผู้ต้องหาที่เกี่ยวข้องกับยาเสพติดอย่างเข้มข้นตามนโยบายของรัฐบาลและสำนักงานตำรวจแห่งชาติ
นี่นี่